รางวานะคะโซนนี้ เนี่ย นี่ นะคะมันจะมีหลักเขต นี่ โซน ด้านนู้นที่เราแบ่งขายนะคะแปลงละ150ตารางวานะคะเห็นไหมคะ ราคาวันนี้นะคะตารางวาละ 4,500 บาทนะคะ วันที่1พฤษภานะคะเราจะปรับราคาเป็นตารางวาละ 5,500 บาทนะคะท่านใดสนใจนะคะต้องรีบจับจองเป็นเจ้าของนะคะนี่เลยค่ะ ด้านท้ายนะคะติดกับสวนปาล์มนะคะ อีกฝั่งหนึ่งก็มีเพื่อนบ้านนะคะด้านหน้าเนี่ยมีถนนคอนกรีตไฟฟ้าน้ำประปาผ่านแล้วนะคะ นี่เลยบรรยากาศล่าสุดนะคะ บรรยากาศช่วงเย็นลมพัดเย็นสบายมากเลยค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดเบื้องต้นตุ๊กจะระบุไว้ให้ใต้คลิปนะคะวันนี้ก็พามาอัปเดตบรรยากาศล่าสุดกันค่ะ